สวัสดีครับตอกเส้นธัญบุรี วันนี้ลูกค้ามาจากกับลาดกระบังมีอาการ ชาครึ่งซีกด้านขวานะครับ ไม่ว่าจะเป็นแขนและขาขาไม่มีแรง ลูกค้า เดินมาด้วยอาการหลังเอียง เวลาเดินก็ไม่มีแรงนะครับ ลูกค้ามีอาชีพขับรถ ตู้ส่งพนักงานนะครับ เจ็บปวดมาเกือบสิบปีแล้วนะครับ วันนี้โชคดีนะฮะได้มีโอกาสมาทดลองศาสตร์ตอกเส้นเพราะปกติแล้วได้ไป ใช้ประกันสังคมไปโรงพยาบาลมาหลายที่แล้ว แต่หมอก็นัดผ่า แต่ไม่รับรองผลลูกค้าก็เลยเลือก อที่จะมาลอง ด้วยการตอกเส้นนะครับ แล้วลูกค้าเอง ก็มีอาการสะเก็ดเงินทั้งตัวนะครับ
แพ้ตรงนี้ไหมครับ
สังเกต
เจ็บมากใช่ไหมตรงนี้
แล้ว แต่สามารถตอกเส้นได้นะครับค่อยๆสไลด์
ตรงนี้ตรงนี้ ตอนนี้พอได้ใช่ไหม
บริเวณกระดูกแนวกระดูกสันหลังนะครับ
ตอนนี้รู้สึกมันลื่นใช่ไหม อ่าลื่นตรงนี้นะดูไม่ติดนะ
และช่วงกระเบนเหน็บนะครับ ท่านใดมีอาการแบบนี้สอบถามมาได้นะครับ